ยายนัน
ยายนานมาแล้ว
ต้นไม้ยาย
มันโดนพันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
เอาใหม
ยาย่นานมาพอดีเลย
เอาใหม่ เอาใหม่
ใครใคร
ไม่มี
ก็ลงไปเลยตะกร้า
ไม่เกี่ยว มันมันเมื่อกี้มันโดนอันนี้ แล้วมันก็ขึ้นไป เพราะอันนี้มันเป็นที่เท
เดี๋ยวก็โดนพัดลมพังกันได้
เอาใหม่ เอาลูกอีกครั้งหนึ่ง
เตะแรงเกินเออแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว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 ตีนเปิด
พ่อแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
สี่ห้าองศา
เนี่ยเหรอ
เออกะจังหวะให้เต็มข้อดิ เออ
ต้องเตะแบบนี้ในสนามทำไมไม่เตะแบบนี้เล่า
วิใครนั่งตรงนี้เนี่ย
เตะส่งเพื่อนเพื่อนมองโกเตะเข้าเลย
เรียกไอ้อ้วนมานี่ดิ.